อยมากฉันต้องแปลทุกประโยค
그 외톨이야라는 노래가 있는 데 실제 성격도 이제 많이 외로우신
네.
เหงาเหมือนในเพลงไหม
지.
เหงาจัง
เหงาจัง
เหงาจังเหงาจังเหงาจัง
เหงาจัง
ไม่นึกว่าด่าเราว่าโง่จัง
โง่จัง
เหงาจัง เขาบอกว่าเหงาจัง
ไอเราก็อุ้ยตาย
เหงาจัง
หืมสิ
그냥 저희 멤버들끼리 항상 같이 있다 보니까 그렇게 외롭진 않은데 아마 저희 각자 멤버들도 다 남자이기 때문에 조금은 외로움을 좀 느끼는 것 같아요.
ว่างั้นเนาะ
ยังไงคะ
ใช่ไหมล่ะแปลว่าอะไรสิ
เหงาจัง
เหงาจัง
เหงาจัง เหงาจังเหงาจัง
ก็เขาบอกว่าเพราะทุกคนเนี่ยสนุกสนานกันนะคะ ก็เลยทำให้เขาสนุกสนานตลอดค่ะ
ไม่เหงา
แต่ว่าเพราะเขาก็เป็นผู้ชายใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเหงาบ้าง
근데 오 늘 이렇게 여자 세 분이 다 같이 계셔서 너무 좋은 것 같아요.
แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าไม่เหงาเลยนะคะ เพราะว่ามีพิธีกรสวย3คน
ฉ่ำมาก จริงหรือเปล่า
นั่งอยู่
ใครสวยสุดถามสิใน3คน
이 세 분 중에 서
มี คุณยายแล้วก็คุณน้าแล้วก็คุณน้อง
ไม่ต้องกัก
여기 할머니랑 이모 랑 누나 가 있는데 어떤 분이 가장 <laughs> 마음에 드세요?
ให้เขาเลือกให้เขาเลือก จ้า
เอาอย่างนี้
ช้อปปิ้งสิช้อปปิ้ง
쇼핑 쇼핑
บอกว่าถามแม่อายุเท่าไหร่แม่เขา
โย
혹시 민혁 씨 어머님이 나이가 어떻게 되 세요?
อายุเท่านาง
44이세요.
아, 44.
ได้เป็นเพื่อนแม่นะ
아, 이
เนี่ย the same age with your mom นะ
민혁 씨 어머님이랑 나이가 같으셔서 두 분이 친구 하시 면 될 것 같다 고.
ชอบไหม ชอบหญิงชราไหมชอบหญิงชราไหมถามทุกคนเลย
บอกสิว่าได้ทั้งแฟนแล้วได้เพื่อนแม่ไปด้วย
태국에서 어머님한테 좋은 친구 소개시켜드릴 수 있을 것 같다고.
아,
นี่พี่ท็อปต้องร้องงี้ค่ะ Sad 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 tonight
เอานี้ดีกว่า love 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 love
Love love นี่ love love แคบแคบแคบ
อ่ะ
เอางี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงสาวไทยไปแล้วเดี๋ยวพูดถึงสาวๆเกาหลีบ้างเวลาเราดูในเว็บไซต์หรือว่าดูในมิวสิกวิดีโอเนี่ยสาวๆเกาหลีต้องทำหน้าแอ๊บแบ๊วอยากให้เขาทำหน้าแบบแอ๊บแบ๊วเหมือนสาวเกาหลี
แอบแบ๊วเหมือนผู้หญิง
นิดนึง
ทีละคนให้ทีละคนเลยค่ะ
그 한국 여성분들 보면은 되게 애교가 많아서 막 귀여운 표정도 많이 하고 그러잖아요. CNBlue 분들도 각자 하나 귀여운 포즈 자신
อ้าว เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวให้พิธีกรทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างบอกคุณมือโนหน่อย
ทำให้ 저분 이 한번 샘플을 보여주시겠어요?
อย่างนี้
ไหวไหม
นี่ไอ้มินยอกทำก่อนเร็วมินยอกทำก่อนแล้วอ่ะ
민 혁 씨 먼저
มิยอก
귀여운 포즈.
เร็ว 1 2 3มินยอก
One two three
เร็วช่ำๆ
มินยอกต่อเลยต่อด้วยนี่เลยจอง
ยงฮวา
용
วา
ยงฮวาชี
화 용 화.
ยองวายองวา จองยอน
จงฮยอน
จองฮยอนจองฮยอน
ต่อไป
ว้าว
ว้าว จองชินจองชิน
ชี
โอ้โห ทุกคนมีความสุขมากเลย
น่ารักมากนี่ ทำให้แฟนคลับเขาได้กระชุ่มกระชวยมีความสุขนะเนี่ยที่เราเห็นว่าคือน้องๆเขาไปไหนมาไหนเนี่ยแฟนคลับจะคับคั่งมาก อยากให้เขาเล่าถึงเหตุการณ์ไม่ว่าที่เกาหลีหรือว่าที่เมืองไทยที่เอาที่เมืองไทยก็ได้
เลยนะคะ
มีเหตุการณ์สนุกสนุกเกี่ยวกับแฟนคลับคนไทยเล่าให้ฟังไหมคะ
เกี่ยวกับ
이제 어디를 가시든지 이제 팬분들이 많이 이렇게 오시잖아요. 근데 태국에서 되게 팬들이랑 이렇게 얽힌 에피소드 중에서 가장 재밌었던 에피소드가 있었다면?
에피소드가 꼭 있다기보다는 공항에 항상 올 때마다 팬분들이 너무 어딜 가든지 너무 반겨주시고 이제 폭발적이게 이렇게 반응해 주시니까 저희도 너무 기분이 좋고 태국에 있는 동안 너무 기쁜 것 같아요. 무슨 스케줄이더라도 정말 재밌게 할 수 있는 것 같아요.
เอาไงบี
네.
บีเอาไง
ก็เขาบอกว่าไม่ใช่สนุกค่ะ แต่ว่าคือเขาบอกว่าประทับใจมากกว่านะคะ เขาบอกว่าประทับใจทุกครั้งที่เขามาเมืองไทยนะคะ เพราะว่าคือตอนที่แบบพอมาถึงที่สนามบินนะคะ
จ้ะ
มีแฟนคลับที่แบบต้อนรับอย่างอบอุ่นเยอะมากเลยนะคะ เขาตกใจแล้วก็ประทับใจมาก แล้วก็วันนี้ก็มาแบบกันเยอะ
รอตั้งแต่ตี 3นะคะนี่เรื่องจริง
มาก
พี่ๆรปภบอก รายการเราก็7:30แต่ว่าทุกคนมารอตั้งแต่ตี 3ฝากบอกหน่อย
이분들이요.
ต้องเอารั้วเหล็กมากั้นน่ะไม่เคยเกิด
ประมาณ 새벽 3시부터 와서 기다리고 계셨대요.
แล้วก็มี
ขอบคุณครับ
เขาบอกว่านี่กรี๊ดกันอย่างนี้นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเราเชื่อว่ามีแฟนคลับอีกหลาย ๆ คนที่ไม่ได้มานะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแฟนชาวไทยอยากจะเจอสี่หนุ่มนี้นะคะ จะไปเจอได้ที่ไหน
ค่ะ 만약에 그럼 여기 오늘 못 오신 분들이 CNBlue 분들을 보고 싶으시면 어디서 또 만날 수 있을까요?
내일이죠. 바로 내일 5시 30분에 시암 파라곤에서 저희가 태국 단독 첫 팬미팅이 있을 예정이에요. 그러니까 그곳에서 꼭 확인하실 수 있고요. 그리고 또 좋은 라이브와 그리고 또 이벤트가 많이 있으니까 많이 많이 즐겨주셨으면 좋겠어요. 네.
คุณโตนะเออ
พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ตอน5โมงครึ่งที่สยามพารากอนนะคะ ไปเจอกับพวกเขาได้นะคะ เขาจะมีแฟนมิทติ้งครั้งแรกในเมืองไทยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็คือเขาบอกว่าเขาเตรียมเซอร์ไพรส์พิเศษพิเศษเฉพาะแฟนเพลงชาวไทยด้วยนะคะแล้วก็
เซอร์ไพรส์ อ๋อแล้วไป
ไม่ได้เตรียมเซอร์ไพรส์จ้ะ
เขาก็เตรียมแบบ live performance ให้บนเวทีด้วยนะคะ
อ๋อมีไลฟ์มี
พรุ่งนี้
มินิคอนเสิร์ต
พรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้นะคะ
ที่สยามพารากอน
ใช่ค่ะ ก็เป็นงานแถลงข่าว 2010 Listen to the CNBlue Mini Live and Fan Meeting Live in Thailand
ไปเจอกันนะกี่โมงคะ ประมาณ
5โมงเหรอคะ
5:30 5:30ตอนเย็นไม่ใช่5โมงเช้า11โมงไม่ใช่5:30ตอนเย็นแล้วก็ฝากบอกคนนิดนึงว่าวันนี้แฟนๆมีข้าวสารอาหารแห้งมาฝาก
มีมาให้
มีมาฝาก
오늘 팬분들이 이렇게 오시면은 선물 달라고 이렇게
พวกเราเป็นตัวแทนมอบให้นะคะ
นี่ค่ะ
หล่นใส่ตะกร้ามาน่ะโอ๊ยขนมอ่ะ
อันนี้นะคะ อันนี้ตอนน้องสีหิ้วเหมือนพจมานเลย
ขอบคุณครับ
นี่แฟนคลับให้มานะคะ โอ้ต้องบอกว่าถูกอกถูกใจมากแต่วันนี้ก็มีงานใช่ไหมวันนี้ก็มีใช่ไหมคะ
วันนี้ไปเจอได้ที่ไหนจ๊ะ
วันนี้ถ้าวันนี้ไปเจอได้ที่ไหน
혹시 오늘 만나고 싶으면은 어디서 만날 수 있을까요?
오늘 만나고 싶으시면 오늘도 계속 방송 있고 라이브 방송 있고 열심히 할 테니까. 그리고 팬사인회가 있어요. 오늘 팬사인회에서 꼭 만나 보실 수 있습니다.
ค่ะก็ถ้าอยากจะเจอวันนี้นะคะก็อัดรายการต่างๆนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเขาจะมี fan signing ที่สยาม Discovery นะคะ
แจกลายเซ็นที่สยามดิสคัฟเวอรี่
กี่โมงคะกี่โมง
กี่โมง
5 โมงเย็นเหมือนกัน
5 โมงเย็นนะคะ วันนี้ใครอยากได้ลายเซ็นนะคะ CNBlue ไปเลยสยาม Discovery นะคะ แจกลายเซ็นกันหมดทั้งวง
ไหนๆวันนี้มาเยี่ยมมาเยียนรายการคันปาก
นะคะ
พี่บีอธิบายนิดนึงรายการชื่อรายการคันปากอยากให้เขาทำท่าเดี๋ยวทำพร้อมกันหนึ่งสองสามแล้วก็คันปาก
คำว่าคันปาก
แล้วก็บอกว่าคันปากแซ่บมาก
คันปากแซ่บมาก
입이 간지러워라는 뜻이에요. 그래서 여기 이렇게 포즈를 하는 거 있는데 ทำไงอะคะ
คันปาก
입이 간지럽다고.
เอาใหม่เดี๋ยวนับพร้อมกันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามภาษาเกาหลีนับไงพี่
하나 둘 셋.
โอเคหนึ่งสองสามสิ
เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ให้ทำทีละคน
เอาเหรอ
อยากให้ทำทีละคนเอาไล่จากคนนี้ไปเลย
เขาต้อง
ด้านนู้นก่อน
คันปากจิจองชินคันปากหนึ่งสองสาม
คันปาก
ถัดไปติดๆชองฮอนยอน
จงยอน
จงยอนคันปาก
คันปาก
ยงวาชี
เอาเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยจากคันปากเป็นคันปากแซ่บมาก
มากคันปาก
คันปากแซ่บมาก
용화 씨는 하나 더 해서 คันปาก
แซ่บมาก
มาก
쌤
แซ่บมาก
너무너무 맛있단데 좀 지방 말투.
คันปากแซ่บมาก
เอามาถึงเปลี่ยนคันปากฉ่ำมากคันปากฉ่ำมาก
참마.
ชอบจังเลยอ่ะศิลปินเกาหลีออกอ้อยกันจ้า
ไม่ชอบจังเลยศิลปินเกาหลีเป็นของเล่นของพวกเรามีความสุขมากทุกคนเล่นกับเขานะคะ
ตั้งแต่เขามาเขารู้ยังว่าเราสามคนชื่ออะไรอ่ะ
อยากรู้ชื่อพวกเราไหม
혹시 엠씨분들의 성함 알고 싶으세요?
จนเขาจะไปอยู่แล้ว
อยากรู้อยากรู้ก็ให้
อยากรู้บังคับให้อยากรู้
ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบหน้าให้เป็นนางเอกเกาหลีคิดว่าพี่เหมือนใคร
만약에 한국의 연예인분이랑 한분 비교하자면은 어떤 분이랑 닮았나요?
ที่ว่าเล่นเป็นแม่
เล่นเป็นแม่ก็ได้
저희 그 한국의 그 유명한 가수신 인순이 선배님.
เขาบอกว่ามีศิลปินเกาหลีดังที่ชื่ออินซุนอีอะค่ะ
ชื่ออินซูลินเหรอ
ใช่
อินซูลินเป็น
อินซูลินเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม
Singer.
สวยไหม
Singer.
สวยไหมสวย
예쁘세요?
Yeah.
สวย
สวยมาก แล้วเราล่ะเราหน้าเหมือนใคร
저분은요?
ฉันหน้าเหมือนอินซูลิน
둘리 둘리.
happy บ้าง
ทุลีทุลี
บอกว่า
ทุเรศทุเรศเหรอ
มี character การ์ตูนเกาหลีอะค่ะที่ชื่อดุลลี่อะค่ะมันเป็นตัวไดโนเสาร์เขียวๆของเกาหลี
ไดโนเสาร์ที่บอกไดโนเสาร์
เขียวๆเลยอะ
ชื่ออะไร
คุณครับ
ดุลลี่ค่ะ
ดุลลี่ ไดโนเสาร์เขียวๆ
แล้วคนสวยคนสวยนี่
ให้เปรียบกับ Girls' Generation เหมือนใคร
소녀시대 중에서 어떤 분 닮았어요?
네,
서연이랑 똑같은 번호를 갖고 있으니까 서연이.
เขาบอกว่าถ้างั้นขอเป็นคุณซอยันแล้วกันค่ะเพราะว่ามีใส่เสื้อเบอร์เดียวกับซอยัน
อ๋อแต่ถ้าเป็นซอยอน
ต้องบอกวันนี้นะคะ CNBlue มาคันปากของเราฉ่ำมากจริงๆมีความสุขมากเลยแซ่บมากด้วยนะคะเสียดายนะเวลาเราหมดแล้วต้องขอบคุณมาก ๆสำหรับ CNBlue แล้วก็น้องบีล่ามของเราล่ามประจำ
แล้วก็ขอให้อยู่เมืองไทยอย่างมีความสุขนะคะ ก่อนกลับไปเกาหลี
ก็ติดตามพวกเขาได้ 5 โมงเย็นนี้ไปที่สยามดิสคัฟเวอรี่เขาแจกลายเซ็น
แล้วก็ พรุ่งนี้ด้วยนะคะที่พารากอนอย่าลืมนะคะ
วันนี้ขอบคุณ CNBlue ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเราลาไปแล้ว
ลาเลยจ้า
สนุกมาก very fun thank you
Thank you so much.
외토리야 외토리야 사랑에 아파하고 사랑을 기다리는 외톨이.